ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้แล้วก็มาครับ test เหยื่อกันนะตัวเดิมนี่ครับโอ่งบัดดี้ครับมีการสวะด้วยนะฮะมีเสียงด้วย
ขนาด
ขนาดสี่เซนนะครับตัวนี้จะมาลอง test กันดู นะว่าจะหมานอยู่หรือเปล่านะครับมาลองกันดู ขอแค่ไม้เดียวพอ
ไป
ร้อยครับครับไม้เดียวครับ
โดนแล้วครับไปเข้าไปใกล้ เอาละครับโดนแล้วนะครับผม โปรบอมครับ professional ครับนี่ครับ มาแล้ว ตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ใหญ่มากครับเอาไม่ยอมไม่ยอมดูดูนี่ดูท่าดูท่าดูท่าโปรบอมมาก่อนนี่โอ้โหโอ้ย โอ้ยโดนแล้วครับ ไม่ยอมง่ายครับ ยอมไหม
ยกแว่งเลย
ไอ้
ก็คีบปาก
รอรอรอ
ครับโอเค
ไม่ยอมอ้าครับ
โอเคครับนี่ครับ
ไป
โอ้ยหมุนตริ้วนี่ครับ ปลาอะไรเอ่ยมันคือปลาชะโดนะไซส์สวยด้วย
ปลาปักเป้า
กบโอ่งบัดดี้ครับฝากผลงานด้วยฮะ สุดยอดแล้ว นะ ก็โปรโมทให้โปรโมทกบให้แล้วก็นะ นะอย่าลืมนะตะโอ่งนะไว้ เราค่อยเจอกันโอเคครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคเจอกันเจอกัน